สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่บทที่ แปด นะครับของ Course Fundamental ก็คือคอร์สพื้นฐานนั่นเองโอเควันนี้จะสอน สอง อย่างนะครับ คือจะสอนวิธี ball handling นะครับนั่นก็คือการเลี้ยงบอลสองท่านะครับสอง move ก็คือ Killer Cross นะครับ Killer Cross ก็คือลอดขา cross ปุ๊บโอเคแล้วก็ท่าที่ สอง ก็คือ in and out cross โอเคแบบนี้นะฮะสองท่านี้นะครับดีมากใช้ในเกมได้นะครับ แล้วก็ผมเองก็ใช้เหมือนกัน เพราะว่ามันมันโยกมันโยกฝ่ายป้องกันได้ดีนะครับ ก็เรียนวิธีกันก่อนท่าแรกนะครับก็คือ killer crossover ก็คือเราจะโยกลอดขาก่อนแล้วพอป้องกันคนป้องกันไปแล้วนะครับขยับแล้วก็กลับมา แล้วก็เหมือนเดิมแต่ก็มีต้องเอาทุกอย่างที่เราเรียนมามารวมกันนะครับ ก็เราจะเริ่มจากโอเค pocket drop นะครับ pocket drop ปุ๊บปุ๊บแล้วก็ crossover step โอเคก็แบบนี้นะครับลองฝึกก่อนครับลองฝึกก่อนแบบนี้ถ้ามาแบบฝึกเองนะครับ ก็ผมชอบทำนะก็เริ่มจาก baseline นะครับสามสามทีแล้วก็ยืดสองด้านครับสองครับเวลาฝึกก็ผมจะทำสามจะทำท่าสามครั้งแล้วก็สลับด้านเฮ้ก็อย่างนี้ก่อนครับ three cross three cross three cross สามนะครับก็กลับ one two three okay switch one two มองไปข้างหน้านะครับ one two three okay one two three okay one two three okay ก็เดินกลับไป ทีนี้จะเพิ่มเติมนะครับ ทีนี้เราจะฝึกด้วยเวลากลับมาแล้วนะครับ เราจะ crossover step แล้วก็ออกไปออกตัวเร็วๆนะครับ ออกตัวโอเคทีนี้เราจะเน้นการออกตัวโอเคเราก็เริ่มใหม่โอเคก็ตั้งท่าเหมือนเดิมครับ ย่อตัวลงนะครับ pocket drop โอเคเราก็เริ่มใหม่ บาสนะครับ บาสเนี่ยมัน มันไม่ได้เกี่ยวกับไปเร็วตลอดนะครับ ถ้าดู ทำไมบางคนช้ามากไม่ได้เร็วเลย แต่ยังข้ามผ่านผู้ป้องกันได้อยู่เพราะว่ามันอยู่กับที่จังหวะนะครับ อยู่กับที่ rhythm จังหวะ คือการเปลี่ยนความเร็วนะครับ ก็ดูเจมส์ฮาร์เดนชอบดูเจมส์ฮาร์เดนเป็นตัวอย่าง เพราะว่าเจมส์ฮาร์เดนแล้วเปรียบเทียบกับนัก เอ็น บี เอ ทั่วไปนะครับ ที่จริงไม่ไวขนาดนั้นนะครับ ประมาณปานกลาง แต่สิ่งที่เขาทำดีมากๆ ก็คือเปลี่ยนจังหวะดีมากนะครับ ก็คืออาจจะเวลาซ้อมครับ จินตนาการด้วยอาจจะแบบไม่ ทุกครั้งเลยครับ อาจจะไม่ จังหวะเดียวทุกครั้งก็ต้องเปลี่ยนแปลงหน่อยครับบางครั้งก็ บางครั้งเราเรามาครับก็อาจจะแบบนี้แล้วก็ ครับเปลี่ยนไปนะครับ ครับก็เปลี่ยนไป นี้ก็ได้ นะครับหรือว่าบางครั้งอาจจะมา shooting cross นี้ก็ได้นะครับ หรือว่าบางครั้งเราอาจจะรอหน่อยเราอาจจะ โอเคพอคล่องแล้วนะครับก็ เดี๋ยวก็จะไปดู จากนั้นก็ลองไป finish นะครับก็คือ จบท่าสกอร์โอเคเป็นท่าแรกของวันนี้นะครับแล้วก็ท่าที่สอง ก็คือ in out in out cross โอเค ก็จะมีสองแบบเหมือนกันนะครับ เวลาเราทำท่า in out นะครับแบบที่หนึ่งนะครับ ก็คือ เราจะใช้เท้าในนะครับก็คือสมมติถ้าห่วงอยู่ฝั่งนี้นะครับ ไปทางห่วงห่วงอยู่ฝั่งนี้นะครับ เราจะ stun stun โอเคก็คือเราเท้าใน จะเข้าไป แบบนี้ ครับโอเคแบบที่สองนะครับก็คือเรา jab นะครับก็แบบนี้แทน ครับ โอเคมันก็จะมี step มันจะมี footwork สองสองแบบครับก็ แบบนี้นะครับก็ ฝึก step ก่อนครับฝึก step นะครับตอนไปด้านนี้ผมจะผมจะ stun ก็คือเท้าในนะครับเท้าในก็ โอเค ตอนกลับนะครับผมจะ jab jab แบบนี้นะครับก็คือ เท้าเท้าฝั่งเดียวกับบอล แล้วก็มือซ้ายต่อครับมือซ้ายต่อ ทีนี้เรามาเพิ่ม cross นะครับ เพิ่ม cross อันแรกนะครับก่อน jab อย่างนี้ อันนี้มันจะ ดีกว่าในสถานการณ์ที่เราแบบมีพื้นที่หน่อยครับ เราอาจจะแบบมา fast break แล้วก็เรา ปุ๊บแล้วก็เห็นป้องกันโยกแล้วก็กลับมานะครับ แบบที่สองครับจะ จะได้ดีกว่าในพื้นที่แคบๆนะครับ เพราะว่ามันมันไม่ต้องไปไกลมากมันแค่ แค่นี้เองนะครับแบบ ได้ดีทุกครั้งเลยครับโอเค so แบบแรกนะครับ jab แล้วก็ cross นะครับ ก็แบบนี้นะครับก็ jab ไปก่อน jab ถ้า step แล้วแล้วก็ cross กับ crossover step out โอเค มือซ้าย ก็ โอเค อันนั้นคือ stun นะครับ stun stun and out cross อันนี้จะเป็น jab นะครับ ก็คือเท้าเดียวมือเดียว โอเค สองแบบนะครับ ทีนี้เราก็ ฝึก ฝึกมา finish กันนะครับก็มีสองฝึกมาสองครั้งแล้วเมื่อกี้ Killer Cross แล้วก็ in out หลายอย่างมากที่เราเรียนก็มโนขึ้นมานะครับว่า ฝ่ายป้องกันอยู่ตรงไหนถ้ามัน Okay, then switch sides. So ก็เหมือนเดิมห้าลูกนะครับ ยิงให้ลงห้าลูกโอเคก็วันนี้นะครับนี้สองท่าที่จะสอนก็คือ Killer Cross นะครับลอดขา cross แล้วก็ in out cross แค่นี้นะครับสำหรับวันนี้ บทที่ แปด จบแล้วครับ ก็คือ ฝึกท่าสองท่านะครับ แล้วก็ฝึกยิงสามแต้มโอเคทีนี้อย่าลืมนะครับยิงลูกโทษให้ลงห้าลูกก่อนก่อนกลับบ้านครับ ห้าลูกติดนะลองเริ่มห้าลูกติดก็กลับบ้านได้โอเค so เจอกันข้างหน้านะครับ Peace.